พี่คือบางบัวทองนะ กลางสอนไอ้เจ้าขุนเดชอยู่นะราคานี่เจียวมากนะ ยกนี้รู้เรื่องแล้วชิงดำชิงดำชิงดำนี่ต่างชาติเพียบเลยครับนี่ต่างชาติ พี่แดงอยู่ที่มุมนะมีทีมงานพี่เลี้ยงครับ พี่คือบางบัวทองนะ กลางสอนไอ้เจ้าขุนเดชอยู่นะราคานี่เจียวมากนะ ยกนี้รู้เรื่องแล้วชิงดำชิงดำชิงดำนี่ต่างชาติเพียบเลยครับนี่ต่างชาติ พี่แดงอยู่ที่มุมนะมีทีมงานพี่เลี้ยงครับ
แลกกันเดือดทรงเลียวอยู่แดง ลูกเปิดเกมอยู่น้ำเงิน
หัวใจใหญ่มากๆนะครับ กล้าได้กล้าเสียกล้าครับ ให้ภาพมันเล่าเรื่องราวของมันเองครับตามต่อครับยกสุดท้าย3นาทีสุดท้ายครับชิง 200,000 บาทนะครับ
เหลี่ยมทรงเหลี่ยมอะไรอาวุธนี่
เงินเดิมพัน 200,000 จะไปฝรั่งเศส
ความหนักความแรงนี่อยู่แดงแน่นอน
หรือว่าจะไปบางปะกงฉะเชิงเทราครับเดี๋ยวติดตามนะครับ
แต่ลูกเปิดเกมนี่อยู่น้ำเงินนะ
ตามต่อครับ
อ้าว
แดงก็มวยในเครือข่ายของหมวดเสือปอแล้ว
สู้ทางด้านของขุนเดช พยายามเตะขวาสูงครับเอาขวาโต้ไปครับ เตะขวาโอ้โหแข้งขวาเริ่มทำงานครับขุนเดชเอาอเล็กซ์ตีแม่นายนี่ดูแข็งแรงครับอเล็กซ์แทงขวาราคาครับขุนเดชตีขวาโต้
โอ้ย โอ้ย เอาสิเอาดิเอาดิ
เนี่ยครับต้องบอกว่าเกินราคาจริงๆนะครับเกินราคาค่าตั๋ววันนี้แหละครับทีไปครับ
คุณเดช ถอยตั้งรับ
ทางด้านของขุนเดชแข้งขวาเนี่ยครับแล้วก็แข้งขวาอีกครั้งหนึ่งอเล็กก็แข้งขวาเหมือนกันครับอเล็กนั้นชิงเดินแล้วครับ
อเล็กเดินโอ้ยโดน อีกแข้งหนึ่งสองแข้งสามแข้ง โอ้ยมัด
ยกนี้ชิงเดินครับ ขุนเดชหันมาต่อยในเกมรับถีบขวาไว้ครับ
โอ้ยถีบลูกนี้ไปเลยน้ำเงินต่อไอแดงต่อเอาทีบอีกต่อโอ
แบบนี้ต้องบอกว่าเอาละครับถีบ้ซ้ายครับ
มาแดงแน่นอนแล้ว ราคา
เนี่ยครับหลุดไม่ได้หลวมไม่ได้นะครับมาถึงตรงนี้หลุดไม่ได้หลวมไม่ได้จริงๆนะครับ
ไปแล้ว แทงได้ไหม
โอ้แทงซ้ายราคาครับโอ้แกถีบได้ทั้งขวาถีบทั้งซ้ายครับ
แลกแทงเข่ามาทีนึง ฮะ
เท้าหน้าเท้าหลังครับถีบแล้วแม่นด้วยอเล็กซ์
ขุนเดชไม่เดินอเล็กยังเดินอยู่
ไปครับอเล็กซ์
อเล็กเตะ
เตะขวาหลุดครับ
หลุดไปทีนึงอเล็ก
โยกเข้าไปครับอเล็กซ์ ต้องใช้
ต่างคุมจังหวะนะ
เวลาทุกวินาทีครับให้มีคุณค่าเลยครับ
ขุนเดชนี่คุมจังหวะได้ดีกว่านะ
โอ้เหลือเชื่อครับคุณผู้ชมครับมวยคู่นี้ตั้งแต่ยกแรกครับออกอาวุธกันนัวแล้วนะครับจนมาถึงตอนนี้ก็ยังไม่หยุด
ผมมองว่าคุมจังหวะ โอ้โห
นั่นแหละครับทั้งหมดทั้งสิ้นครับ นักมวยนี่โยนความกดดันไปให้กับกรรมการให้คะแนนด้านล่าง3ท่านแหละครับสัตตาสุภาใส ธงชัยกิจดำรงวินิตกุลและก็สินชัยจุลวงศ์นะครับ
เดือดต่างคนต่างไม่ทำอะ
ต้องบอกว่ากรรมการให้คะแนนด้านล่าง3ท่านนี่กดดันอย่างหนักเลยครับถึงนาทีนี้นะครับ
ให้เต้นบ้างก็ไม่เป็นไรนะโอ้โหออกอาวุธกัน4 ยกครึ่งอะครับจนยกสุดท้ายนี่ก็ไปครึ่งทางครับถึงได้หยุดครับ
ลูกเก่งๆแข็งแรงแดงดีกว่าเหลี่ยมดีกว่า
หายใจทางผิวหนังครับเด็กๆแบบนี้
อาการมวยดีกว่า
นั่นแหละครับต่างฝ่ายต่างเช็คเรตติ้งนะครับชูไม้ชูมือชูกำปั้นด้วยความมั่นใจนะครับมั่นใจในผลงานของตัวเองครับ
น้ำเงินนี่ยังมีวืดว่าเตะวืดเตะโดนเตะตูดแค่สองครั้งเหมือนกันนะ
แต่ว่าคนที่จะตัดสินคนที่จะให้คะแนนครับ3ท่านนะครับ เดี๋ยวเสียหมายมอบเดิมพัน อ่ะ ก็ไม่มีใครตำหนิแล้วครับแบบนี้ครับไม่มีใครตำหนิครับ ใส่กันมาเรียกว่า 4 ยกครึ่งเต็มๆนะครับ
น้ำเงินมีอาการนะมวย แดงไม่มีอาการให้เห็น
อยู่ในช่วงท้ายๆครับช่วงท้ายๆปลายยกสุดท้ายครับ
ดูกรรมการไปทางไหนครับ
ที่ดำเนินการถ่ายทอดสดครับ มวยไทยพลังใหม่ในวันนี้ครับขอบคุณคุณสมหมายสกุลเมตตานะครับโปรโมเตอร์ครับประธานที่ปรึกษากลุ่มพลังใหม่นะครับ
หมดยกจ้า
เนี่ยครับเป็นภาพที่สวยงามน่ารักนะครับ โชว์เลยครับ เดี๋ยวรอการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับให้คะแนนด้านล่าง3ท่านครับคะแนนแรกมาแล้วครับศาสตราสุภาใสนะครับ คะแนนที่2กรรมการธงชัยกิจดำรงวินิตกุลครับคะแนนใบสุดท้ายครับ สินชัยจุลวงศ์ไปข้างไหนครับรวมคะแนนแล้วก็ ขุนเดชครับ ขุนเดชครับดูนะครับขุนเดชสะใจเลยครับ ขุนเดช